ครับก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบนซ่าอีกแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็มาทำตามสัญญาเนาะมาคุยกันว่าเบนเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย มีพื้นฐานมายังไงบ้าง นะครับแล้วเจออะไรมาบ้างนะครับเบนขอเท้าความก่อนนะครับตอนที่ เบนเด็กๆที่เพิ่งเริ่มจำใจความได้เลยเนี่ย ก็คือเราอยู่กับอาม่านะครับ อยู่กับครอบครัวคนจีนนะครับที่ ริมทางรถไฟแถวรังสิต นะครับ ก็อยู่กับอาม่าอากงนะครับ ก็เป็นครอบครัวคนจีนเลยนะครับ แถวนั้นก็เป็นครอบครัวคนจีนซะส่วนใหญ่ นะครับก็ชีวิตอยู่กับอาม่าเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย อยู่จนแบบว่าอยู่กับท่านเนี่ยอยู่กับท่านประมาณตั้งแต่เล็กจน อายุประมาณเกือบสิบปี สิบเอ็ดปีนะก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไปนะครับ ก็ช่วง อี พี หนึ่งนี้เนี่ยในวัยเด็กของเบนเนี่ย ก็คืออยู่กับอาม่าตอนนั้นอาม่าอยู่อายุประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ แล้ว แกเลี้ยงดูผมมานะครับก็ที่บ้านเนี่ยก็จะมีแบบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยนะครับเอาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะแบบมีให้อาหารเป็ดอาหารไก่ นะครับแต่ที่แบบผมชอบมากๆเลยเนี่ยแบบคือตอนที่ เราจะเอาเป็ดไปอาบน้ำ เนาะเราก็จะแบบว่า เอาสุ่มข้อเป็ดไป เอาเป็ดไปปล่อยลงน้ำพอเป็ดปล่อยลงน้ำเนี่ยเราก็จะเล่นน้ำแถวๆนั้นเลย นะครับเขาก็จะเล่นอยู่แถวนั้นอะนะครับไม่ไปไหนจนกระทั่งว่าเรากลับบ้านแล้ว เราก็จะแบบขึ้นมาตะโกนเรียกเขาว่าเฮ้ยเราจะกลับบ้านแล้วนะ เราเรียกเขาแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาแบบตีปีกดีใจอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็เอาสุ่มครอบกลับบ้านนะครับทำแบบเนี้ยอยู่สักครั้งสองครั้งนะครับพอรอบต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องที่จะแบบเอาสุ่มครอบเขาแล้ว เราเปิดประตูเอ้ยเปิดสุ่มเนี่ยก็บอกเขาว่าเราจะไปเล่นน้ำเขาก็จะตามเราไปเลย ตามไปเล่นน้ำกับเราด้วยนะครับจนเล่นเสร็จเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาตีปีกรอแล้ว เหมือนแบบร้องกาบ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 ว่าเขาจะกลับบ้านแล้วนะเราก็จะกลับบ้านพร้อมเขานะครับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลย นะครับ ส่วนเรื่องของผมเนี่ยเกิดมาเนี่ย มีทั้งหมดสิบเอ็ดนิ้ว เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อไหมครับนี่ไม่ให้ดูก่อน นะครับก็อันนี้นะครับจริงๆนิ้วมันจะไม่เท่ากัน นะครับนิ้วมันจะไม่เท่ากัน นะครับจริงๆมันจะมีแบบนี้ เป็นเป็นนิ้วแบบนี้นะครับเป็นนิ้วสิบเอ็ดนิ้วเป็นนิ้วสิบเอ็ดนิ้ว นะครับ ก็ปมปมด้อยของเบนซ์อะนะครับปมด้อยตอนเด็กๆเนี่ยไปไหนเนี่ย ใครก็ใครแม่งก็จะเรียกว่าไอ้สิบเอ็ดนิ้วไอ้สิบเอ็ดนิ้วไปไหนไอ้สิบเอ็ดนิ้วคืออะไรแบบ เราจะทำอะไรที่แบบว่าเกินหน้าเกินตาคนอื่นไม่ได้เลย นะครับเกินหน้าเกินตาคนอื่นเข้าไปเนี่ย ก็จะถูกล้อแล้ว ไอ้สิบเอ็ดนิ้วไอ้สิบเอ็ดนิ้ว นะครับ ก็ ก็เป็นปมด้อยมาเป็นปมด้อยมา มานานเลยกระทั่งว่าเราไปเรียนเนี่ย เราก็จะมีแบบแอบปิ๊งสาวใช่ไหมทีนี้แบบว่า พอ ช่วงที่เราไปจีบสาวเนี่ยเราก็จะแบบพยายามหลบมือซ้ายตลอด นะครับ จนกระทั่งว่ามันเริ่มมีแบบเพื่อนๆหรือกลุ่มคนที่แบบว่า เขารู้จักเราอ่ะเขาเรียกว่าไอ้สิบเอ็ดนิ้ว มึงมีแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบเราหมดความเชื่อมั่น นะครับหมดความเชื่อมั่นไปเลย นะครับ พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะแบบมองเราแบบคือ ในส่วนตัวของผมอ่ะคือแบบว่าเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเรา มีปมด้อยว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะก็แบบบางทีบางคนห่างไปเลยไม่คุยกับเราเลยนะครับก็กลายเป็นว่าโดนล้อแบบเนี้ยมาตลอดจน อ่าเกือบอายุสิบห้าเลย อายุสิบห้าได้อายุสิบห้านะครับ ถึงจะไปตัดออกนะครับ ตัดนิ้วที่สิบเอ็ดเนี่ยตัดนิ้วเนี่ยนะครับ นิ้วเนี่ยก็คือตอนนั้นจะไปสอบจ่าอากาศ และแบบว่า ก็เลยบอกพ่อว่าถ้าเกิดว่านิ้วเกินอ่ะเขาไม่เอานะ จริงๆอ่ะมันเป็นแผนนะครับคือเราอยากเอาออกอยู่แล้ว นะครับก็ด้วยที่อยากจะเอาปมด้อยออกแหละนะครับ ก็ไปตัดออกซะ นะครับโอ้ยไม่เอากลับมาเรื่องเรื่องเด็กๆก่อนนะครับเดี๋ยวข้ามช็อตเราอยู่กับอาม่าเนี่ยอาม่าก็จะแบบว่าคือแกเนี่ยเป็นสายทำบุญเลย เป็นสายทำบุญตัวยงเลย ไม่ว่าจะไปไหว้เจ้าที่แถวกรุงเทพหรือว่าไปไปทำบุญที่ไหนเนี่ยเขาก็จะเอาเราไปด้วยตลอดนะครับคือเอาง่ายๆว่าในลูกหลานเนี่ย เขาเอาเราไปด้วยติดตัวตลอดเลย นะครับตอนเด็กๆช่วงประมาณปสองนะครับช่วงประมาณปสอง คือโดนครูตีบ่อยมาก โดนครูตีกระทั่งว่า ด้วยสาเหตุว่าการบ้านไม่ส่ง เพราะการบ้านไม่ส่ง ทั้งทั้งที่บางทีเราเราทำไปส่งแล้วนะ แต่สมุดแม่งหายเว้ย สมุดแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับแล้วเราก็โดนคุณครูตี พอโดนคุณครูตีเข้าบ่อยๆเข้าเราก็ไม่อยากไป เราก็มีอาการที่แบบว่าร้องไห้ทุกวันเลย ร้องไห้จนว่าอาม่าต้องไปเฝ้าที่ หน้าห้องเรียนนะครับ <laughs> คือแบบว่าเรามานั่งนึกนะโหแม่งต้องไปนั่งนั่งนั่งเฝ้าหน้าห้องเรียนเลยอะนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่า ตอนนั้นผมยอมรับว่างอแงมากไม่ยอมไปโรงเรียนเลย นะครับ แต่ก็เป็นหัวหลักหัวแรงของอาม่าเลย คือถ้าเกิดว่าอาม่าจะไปซื้อของตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่า เขียนแบบกระดาษอะเนาะ เขียนใส่กระดาษว่า ให้เราไปซื้ออะไรนะครับ แล้วก็ให้เรากลับมา เอ้ยให้เราเอาโน้ตเนี่ยปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานเด็กๆอ่ะ ปั่นจักรยานที่แบบว่ามันมีล้อข้างๆอ่ะนะครับ ปั่นไปตลาด แล้วก็สะพายอ่าตะกร้าใบหนึ่งไป นะครับก็จะไปร้านที่อาม่าเขาไปประจำสาวๆแถวนั้นเขาจะติดผมเกลียวเลยเขาจะบอกว่าโอ้ยว่าไงรูปหล่อรูปหล่อมาซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยความที่เราเป็นเด็กนะครับเขาก็เลยแบบมา ช่วยเรามาดูว่าเพราะบางทีตอนนั้นเรายังอ่านไม่ออก ผมเป็นคนที่อ่าเรียนไม่เก่งด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าอ่านไม่ค่อยออก แต่รู้ว่าอาม่ามาซื้ออะไรที่ไหน นะครับ ก็จะแบบไปซื้อที่นั่นตลอด นะครับ ก็อยู่กับเขามาจน ผมประมาณป สี่นะครับป สี่แล้วป สาม จำไม่ค่อยได้แล้วคือแบบเรื่องนานมาก แต่ว่า ช่วงป สี่เนี่ย ผมอ่ะชอบเตะบอลนะครับ ก็ชอบเตะบอลมากเลย คือก็พยายามที่แบบว่าเราอยากได้รองเท้าสตาร์ทคู่หนึ่งแต่ด้วยแบบอาม่าไม่มีข้าว ไม่มีตังค์ซื้อให้ นะครับ แล้วแบบว่าเราก็เลยไปเข้ากับไอ้นี่อะไรนะคริสตจักรเมธอดิสต์ นะครับ เป็นศาสนาที่แบบว่า เกี่ยวกับพระเยซูนะครับ ก็จะมีแบบคนอินโดนีเซียมาสอนภาษาอังกฤษเราก็จะได้ภาษาด้วยนะครับ ก็ไปเข้าเรียนกับเขานะครับ เอ่อเรียนอยู่ได้ประมาณสองเดือนมั้ง คือเขาได้เตะเตะบอลกับเขา แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ ตอนที่ผมไปเรียนเนี่ย ก็คือเราอ่ะอยากไปตลอด พอไปไปทุกวันทุกวันทุกวันหลังเลิกเรียนเนี่ยกระทั่งวันเสาร์อาทิตย์เราก็ไป นะครับ เพื่อคือเราเอาง่ายๆว่าเราอยากได้ของอ่ะ นะครับ ก็จนแบบว่า อาม่า ล้ม ล้มเพราะว่าเขาไปเก็บเป็ดเก็บไก่ นะครับ ตอนนั้นเป็นวันที่เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับ ก็กลับมาเนี่ยมาเจอว่าอาม่าเนาะนอนเจ็บ นะครับแล้วตอนนั้นเราป สี่เอง เราก็แบบว่า อุ้มท่านไม่ไหวอะนะครับ คือเขา พยุงตัวเองได้อะไรได้แล้วเสร็จแต่ว่าพอจังหวะที่แกนอนเนี่ยท่านนอนเนี่ยนะครับ แล้วท่านต้องลุกเนี่ยเราเราก็เอาแกไม่ไหว นะครับ ก็แกก็จะล้มลงไปหัวฟาดกับโต๊ะบ่อย นะครับ เราก็เราก็รู้สึกผิดเนาะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราแบบเด็กๆเราแบบ แม่งไม่อยู่ดูแลอาม่าวะอะไรแบบเนี้ย นะครับ ก็แบบว่า รู้สึกเสียใจรู้สึกรู้สึกเสียใจ นะครับเสียใจมาจนทุกวันนี้เลย นะครับ แต่ก็พยายามดูแลท่านตลอดนะครับเอาง่ายๆว่า พอช่วงหลังๆเนี่ย ที่ท่านอายุสักประมาณเกือบเกือบแปดสิบแล้วนะครับ ผม ต้องนอนใต้เตียงตลอดคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบเตียงไม้เตียงไม้แบบเหมือนไม้แบบอ่าคนที่อยู่แบบต่างจังหวัดที่เป็นแคร่อย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันจะเป็นไม้แบบดีๆหน่อย นะครับแล้วผมก็จะนอนอยู่ข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะแบบว่า ผมนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วผมเป็นคนขี้เซามากคืออาม่าเรียกยังไงก็บางทีไม่ตื่นนะคือหลับบางทีไฟไหม้มันก็แบบว่าไม่ลุกอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ แกก็เอากระป๋องแป้งไอ้ตางูอ่ะที่มันเป็นกระป๋องแป้งที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคนยุคเก่าอ่ะจะรู้คือไม่เป็นกระป๋องเหลี่ยมๆอ่ะตางูฟางเข้ามาที่หัวเนี่ยหัวนี่แตกเลย นะครับคือแบบเราก็ร้องไห้เนาะคือแบบเราก็แบบ ไม่เข้าใจคือเราหลับอ่ะเราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย นะครับเอาง่ายๆว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งคือหนักมาก นอนจมกองฉี่เลย นะครับนอนจมกองฉี่เลยคือ อาม่าผมเนี่ยเขาลุกไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเตียงเนี่ยเป็นแคร่เนี่ยวางอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมต้องเอาแบบถังเนี่ยมาให้ท่านนั่งฉี่แล้วมันเป็นถังใบใหญ่ เพื่อกลางคืนเนี่ยท่านลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คือเข้าไม่ได้ นะครับก็เลยแบบว่า ต้องมาฉี่ตรงนี้และจังหวะพอเหมาะพอเจาะเลยคือ ท่านลุกแล้วท่านลุกขึ้นมานั่งข้างบนตรงแคร่เนี่ยแล้วลุกแล้วมันพลาด ฉี่เนี่ยมันล้มใส่ผมเลย ล้มใส่แบบ นอนเปียกทั้งตัว คือรู้สึกตัวแบบมาช้ามากผมรู้สึกตัวช้ามากจนแบบอาม่าต้องเรียกเบนโอ้ยเบนโอ้ย นอนจมกองฉี่เลย นะครับนอนจมกองฉี่เลย นะครับ แล้วบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านไม้ นะครับเป็นเสื่อน้ำมัน จะแบบว่า คิดสภาพเลยนะพี่ คือแบบว่า แม่งเหม็นอะขนาดว่าคือด้วยปัสสาวะ มันมีปริมาณเยอะ แล้ว พอมันหกเนี่ย มันก็เสื่อน้ำมันอะมันเก็บไว้หมดเลย นะครับแต่เราก็ต้องทำความสะอาด นะครับก็ดูแลท่านต่อ นะครับ อยู่กับท่านเนี่ยมาจนอายุประมาณสัก เกือบเกือบ เจ็ดสิบกว่าก่อนที่ท่านจะเกิดอุบัติเหตุก่อนที่จะเสีย ที่เป็นว่าอยู่กับท่านเนี่ยได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยท่านบอกไว้ว่าพ่อกับแม่ผมเอาผมมาทิ้งไว้ ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลนะครับเอ่อแม่ผมเนี่ย ตอนที่คลอดผมออกมาเนี่ยเขายังมีแบบน้องเล็กๆอีกคนนึงแล้วก็ลูกอีกประมาณ สองสาม คน นะครับก็มองว่า แม่ผมเนี่ย เอ่อลูกเยอะและดูไม่ไหว ก็เลยเอามาให้นะครับก็เลยเอามาให้อยู่กับท่าน ท่านก็ให้เงินไปประมาณน่าจะเท่าที่จำได้ประมาณ สองพัน ที่ท่านเล่าให้ฟังนะครับ ก็จนปัจจุบันนี้อายุสามสิบห้าปีก็ยังไม่เคยเจอท่าน นะครับถามว่าเราอยากเจอไหม เราก็อยากเจอแหละ นะครับ แต่ว่า ไม่รู้นะตอนนี้สามสิบห้าแล้วอ่ะ ก็ไม่น่าจะเจอแล้วมั้ง นะครับ อี พี นี้นะครับ ก็จะเล่าถึงตอนนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ย เรามาต่อกันว่าเฮ้ย ช่วงที่ อาม่าก่อนจะเสียเนี่ย เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วทำไมถึงเสีย นะครับแล้วผมเนี่ย จะดำเนินไปแบบไหน นะครับ ไม่รู้ว่าจะสนุกไหม นะครับก็สนุกไม่สนุกยังไงเนี่ยฝากช่วยคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยนะครับ เราจะได้แบบเฮ้ยมีแบบมีกำลังใจทำต่อเนาะ นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่สนุกเราจะได้เลิกไปเลย <laughs> ไปทำอย่างอื่น นะครับก็ด้วยช่วงโควิดด้วยนะครับก็ พอโควิดอะที่แรกอะผมก็ยอมรับได้ว่าแบบว่าเฮ้ย เราชั่งใจกับ YouTube มากเลย ดูหลายๆคนมาแบบเยอะมากนะครับโหยบางคนมีไม่กี่ร้อยเองเฮ้ยบางคนมีเป็นพันเลยเป็นพันซับเลยนะครับบางคนมีเป็นล้านเลยเขาทำยังไงเนาะอะไรเงี้ยโหแล้วเขาเราจะกล้าเล่นแบบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ จน ได้ ไปเที่ยวกับพี่ๆที่ทำงานที่ บริษัทนะครับที่ทีม Lixil Unity Club นี่แหละ นะครับก็เลยวันแรกๆที่ผมไปถ่ายคลิปเนี่ย เขาก็ เขามองเนาะเขามองแล้วเขาก็บ่นมึงถ่ายอะไรเบนซ์มึงถ่ายอะไรเบนซ์ นะครับผมก็ถ่าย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 ไปเรื่อยโอ้เอาง่ายๆว่าในเครื่องผมอ่ะวันนั้นที่ไปเที่ยววันเดียวอ่ะแม่งมีเกือบร้อยคลิปอ่ะ แต่ผมก็ต้องมานั่งตัดให้มันได้ประมาณหก อี พี ถึงเจ็ด อี พี นะครับก็แบบว่าพยายามที่ตัดเล่นเอามุกเข้ามาเล่นเอามาขยี้เล่นอะไรเงี้ย แล้วแอปเราก็แบบว่า ยังไม่เก่งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะลองไปดูคลิปข้างล่างเลยคลิปแรกๆแรกๆเลยนะครับได้แบบว่ารู้บอกโหเบนซ์คลิปแรกๆแรกๆแม่งรู้สึกไม่ได้เลยแล้วแบบว่าอายด้วยอายที่จะพูด นะครับก็เลยแบบอัดเสียงเราแล้วก็ เอาไปดัดให้มันเป็นแบบตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ดูมันแบบ คือเรามองว่าเหมือนเสียงเราแบบแม่งแบบฟังแล้วคนแม่งจะหลับอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะก็ส่วนพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยผม กลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับกลับไป อ่า พี่จะไปไหนผมไปกับพี่เลยนะครับก็จะตามไปนะครับ เนาะก็เป็น คือมองภาพว่าตอนนี้สำหรับผมเลยเนี่ย การทำ YouTube ของผมเนี่ยมันมองว่า เป็นการแบบว่าเฮ้ย หาเพื่อนใหม่ นะครับสร้างมิตรภาพใหม่ๆนะครับแทนที่เราจะที่แรกคือจุดมุ่งหมายเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้แม่งมีเงินให้แม่งได้เงินนะครับเพื่อมาจุนเจือในบ้านนะครับหลังจากเราเลิกงานแล้วเราก็มาทำอะไรแบบเนี้ยนะก็จุดมุ่งหมายผมเป็นแบบนั้นแต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ย YouTube มัน มันไม่ใช่ แค่แบบว่า ทำเพื่อเงินอย่างเดียวมันทำให้เราสนุกกับตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้ เราได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆมากมาย นะครับได้เฮ้ยไปดูว่าคนอื่นเขากินอะไรกันเฮ้ยได้ไปดูว่าเฮ้ยพี่เขาไปเที่ยวไหนกัน นะครับ มองภาพว่าเฮ้ยคลิปผมไม่ได้แบบดูถูกนะคือแบบ คลิปบางคนบอกเฮ้ยเขาไม่มีอะไรเลยอะเราว่าเราแย่แล้วนะอะไรเงี้ยเฮ้ยเขายังทำเลยอะแล้วทำไมเราเราจะไม่ทำอะนะครับทำไมเราจะไม่ทำนะครับ เนาะ ก็เลยตัดสินใจทำเลยลุยเลย นะครับแล้วก็ได้มาเจอเอ่อคุณยายแดงนะครับ พี่ เอ เจ และพี่ๆอีกหลายคนแล้วก็พี่แดนนะครับก็ได้พี่ๆช่วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอขอบพระคุณจริงๆนะครับที่แบบว่าเฮ้ย เอ้ยเป็นแบบชี้นำเป็นไกด์ให้เรานะครับแล้วก็คุณยายนะครับ คุณยายคนนึงจำชื่อไม่ได้นะครับที่มีลูกชื่อพี่ฮั่นนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่แนะนำจริงๆนะครับถึงขั้นว่าโทรคุยกันเลยว่าเฮ้ย เราจะไปยังไงกันเราจะทำอะไรกันนะครับเราจะทำยังไงให้มันได้เราจะทำยังไงให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย